สวัสดีแฟนเพจเอกมะขาว FM 99 ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 12 มีนาคม 2563 นะครับค่ำคืนนี้มีคิวฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกให้แฟนๆ ได้ติดตามตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ผมเลือกเกมที่กรีซนะครับโอลิมเปียกอสจะเปิดบ้านเจอกับวูฟคู่นี้จะเล่นกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ ก็เป็นนัดแรกของรอบนี้นะครับ ก็กรีซ โอลิมเปียกอสนะครับทีมจากกรีซในรอบที่แล้วก็เขี่ยทีมจากอังกฤษอย่างอาร์เซนอลรองแชมป์เก่าตกรอบมาแบบเจ็บปวดเลยนะครับ บุกไปเฉือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมมาในรอบนี้ก็ยังจับมาชนกับทีมจากอังกฤษอีกก็เป็นทีมชั้นนำของฟุตบอลกรีซซุปเปอร์ลีกครับแล้วก็อยู่ในโซนบนด้วยนะครับ ฟอร์มก็ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็ร้อนแรงนะครับ ส่วนวูฟเองวันนี้ดูจากสภาพทีมก็จะขาดทางด้าน จอห์นนี่คลาสโตเพียงแค่ตัวเดียวส่วนตัวอื่นก็พร้อมที่จะลุยนะครับ เกมในบ้านของกรีซก็ไม่ได้ถือว่าจะเหนือชั้นสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าในรอบที่แล้วอาร์เซนอลเองก็เคยบุกมาชนะโอลิมเปียกอสถึงถิ่นได้แต่ว่าไปพลาดท่าในนัดที่2นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าลูกทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตก็อาจจะเห็นจุดอ่อนแล้วเห็นช่องโหว่ตรงนั้นนะครับ มาวันนี้เต็มพิกัดแน่ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้วูฟเองก็จะมีคิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับเลสเตอร์ก็ตามนะครับ ก็เน้นเกมนี้ก่อนนะครับ ชัวร์วันนี้ใส่เต็มที่กันแน่นอนนะครับโอลิมเปียกอสดาวดังก็มีบาบูเอน่านะครับรวมไปถึงอาเมดฮัสซันศูนย์หน้าอียิปต์แล้วก็ นักเตะโมร็อกโกอย่างเอลอาราบีก็เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับ มาเจอกับวูฟที่ฟอร์มกำลังลงตัวนะครับนูโน่ เอสปิริโต ซานโตในช่วงโค้งสุดท้ายทำทีมได้ลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ฟุตบอลถ้วยอย่าง ยูโรปาลีกก็มาลึกจนถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายชื่อว่าคงไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ วันนี้วูฟเองก็คงจะนำทัพมาโดยศูนย์หน้าตัวเก่งลาอูกิเมเนส ดิโก้ชอตาแผงมิดฟิลด์มี การจับคู่ของเจ้ามูริโญ่กับรูเบนเนเวสยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ แนวรับมีทั้งโรแมงซาอิสมีโคดี้มีโบลี่แล้วก็เดนดองเกอร์ส่วนประตูเป็นพาซิซิโอนะครับก็ดูแล้วก็ถือว่าสูสีนะครับเป็นบอลถูกคู่อีกคู่หนึ่งเลยนะครับในรอบนี้ วันนี้ผลเสมอสำหรับวูฟถ้าบุกมาเสมอโอลิมปิกอสได้ก็ไม่เสียหายนะครับ วันนี้ผมชอบทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับด้วยระบบของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตก็มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็นักเตะทุกคนประสบการณ์ในถ้วยนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ อย่างแย่สุดวูฟเนี่ยบุกมาไม่น่าจะแพ้นะครับเสมอเป็นอย่างน้อยถ้าลุ้นชนะผมว่ามีโอกาสทำได้ เพราะว่าอาร์เซนอลเองก็เคยบุกมาชนะโอลิมปิกอสถึงถิ่นนะครับวันนี้เอกมะขาวครับชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเลือกเชียร์ไปที่วูฟแฮมตันนะครับมีโอกาสดีถึงขนาดจะบุกมาเฉือนโอลิมปิกอสได้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเลือกไปที่ทีมเยือนวูฟนะครับสำหรับคอบอลแฟนบอลที่อยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมครับ แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ @EWK99VP ครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ